บุพกรรมของการได้มหาปุริสลักขณะ ลักขณะที่27 มหาบุรุษมีลิ้นใหญ่และยาวเพียงพอ ลักขณะที่28 มหาบุรุษมีเสียงดุจเสียงพรหม พูดเหมือนนกกระวิก ภิกษุทั้งหลาย เมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ในภพที่อยู่อาศัยก่อน ได้เป็นผู้ละเว้นจากการกล่าวคำหยาบ กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ เป็นสุขแก่หู เป็นที่ตั้งแห่งความรัก ซึมซาบ ถึงใจ เป็นคำพูดของชาวเมือง เป็นที่พอใจและชอบใจของชนเป็นอันมาก เพราะได้กระทำ ได้สร้างสม ได้พอกพูน ได้มั่วสุมกรรมนั้นๆไว้ ครั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ ย่อมได้มหาปุริสลักขณะสองข้อนี้คือ มีลิ้นอันเพียงพอ มีเสียงดุจเสียงพรหม พูดเหมือนนกกระวิก ย่อมเป็นผู้มีวาจาที่ผู้อื่น เอื้อเฟื้อ เชื่อฟัง คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา เทวดา มนุษย์ อสูร นาค คนธรรพ์ เอื้อเฟื้อ เชื่อฟัง ภิกษุทั้งหลาย พวกฤาษีภายนอก จำมนต์มหาปุริสลักขณะได้ก็จริง แต่หารู้ไม่ว่าการที่มหาบุรุษได้ลักษณะอันนี้อันนี้ เพราะทำกรรมเช่นนี้เช่นนี้